ถ้าลุงกะเหรี่ยงรู้จักก็น่ามีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะ
เออ เป็นผู้หญิงนะ
เออจับผมได้ด้วยดิ
เอ้ย สาวอยู่เลยมั้งนะ ใช่ไหมน้ำมนต์ พี่ๆเขาจะไปไหนวะ พี่ๆเขาเข้าไปในห้องแล้วนะ
เก็บอะไรมึงเจอ
พี่ เฮ้ย เขาไปไหนวะ มึงเจอเร็วอะไร
เออนะ
ฮะสวัสดีครับ สวัสดีลุงป้านาอาและพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผมเสือป่า Channel ครับผมพี่ๆ และวันนี้เนี่ยผมก็จะขึ้นมาหาลุงกะเหรี่ยงอีกเช่นเคยนะพี่ๆนะ ก็ไม่ได้พบกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ ผมเนี่ยก็ไปทำธุระนะครับ ส่วน เรื่องของเจ้าหมอผีเนี่ยผมก็ได้ฝากเพื่อนผมเนี่ยเอามันไปให้นักโทษ เอามันไปให้ชาวเมืองลับแลลงโทษแล้วนะพี่ๆนะ ก็ตอนนี้มันอยู่ในคุกเมืองลับแลแล้วนะครับพี่ๆ ส่วนลุงกะเหรี่ยงก็น่าจะกลับเข้าไปอยู่ที่บ้านแกแล้วนะพี่ๆ คิดว่าคงไม่มีอะไรมากวนแกแล้วนะ โอเคพี่ๆ ผมก็จะเดินทางเนี่ยเข้าไปหาแกนะครับพี่ๆนะ ก็ไม่รู้ว่าลุงแกจะทำอะไรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปเนี่ยผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ถ้าพร้อมก็เดินทางกันดีกว่านะไป ก็โอเควันนี้ผมก็มากับน้อง
น้ำมนต์นะครับ
น้อง น้ำมนต์นะพี่ๆนะ หรือว่าเรียกภาษากะเหรี่ยงก็น้อง เทเจอนะครับผม โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปด้านในกันเลยนะ ก็ลุงแกก็น่าสงสารเหมือนกันนะ ผมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า แกน่ะมีลูกนะพี่ๆแต่ไม่รู้ว่าแกน่ะมีเมียหรือเปล่านะ นั่นน้ำมนต์นะ
ใช่เราก็ยังไม่เคยเจอ
อืม
สามีเขาเลยนะ
ไม่เคยเจอนะพี่ๆ
ใช่เขา
เขาก็อยู่กันกับลูกสองคนนะครับ ผมมากี่รอบกี่รอบก็ไม่เคยเจอเลย หรือว่าเมียเขาเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ
เราเคยเจอ ไม่รู้เราก็ไม่รู้จริงๆเพราะว่าเราก็ไม่เคยถามเขาด้วย
เออ อืมผมไม่เคยถามเรื่องของแกนะพี่ๆนะ ก็เลยไม่รู้นะ
เรารู้แค่ความรู้
จริงๆนะถ้าเขามีเมียก็ดีนะครับ จะได้ช่วยดูแล สวนแล้วก็ทำกับข้าวอะไรพวกเนี้ยในงานบ้านนะ โชคดีเลยนะพี่ๆไอ้หมอผีนะโดนจับตัวไปแล้วเนี่ย ลุงแกก็น่าจะ ใช้ชีวิตได้แบบ สงบสุขขึ้นนะพี่ๆนะ
มันน่าจะโดนลงโทษหนักอะ
ฮะ
น่าจะโดนลงโทษหนักอะ
อาจจะโดนโทษประหารด้วยก็ได้นะ เฮ้ย น้ำมันหมาใครวะ
เดินตามหลังมาตั้งนาน
พี่ๆ ไม่ใช่หมาผมนะไอตัวเนี้ยหมาใครก็ไม่รู้นะ
เราไม่เคยเจอหมาตัวนี้น่ะ ไป
มันมากับใครวะ
เพราะแถวนี้ว่าห่างจากหมู่บ้านเยอะเลยนะ
เออ พี่มัน หมามันตามมาผมคิดว่าหมาเนี่ยมันต้องมีเจ้าของนะ มันถึงตามมาได้อะ
บ้านลุงก็เรื่องเราก็ไม่เคยเจอหมาเลยนะ
เออ
ไม่มี
มาบ้านลุงเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอหมาสักตัวเลยนะ แปลกมาก
ใช่
หรือว่ามีคนมาแอบดูลุงแกหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจ
ฮะ
ไม่แน่ใจ อยากดูเห็ดอะ
อืมเห็ดอาจจะขึ้นนะพี่นะ ไปทำไมบ้านลุงแกเงียบจังนะ
ไม่ได้ยินเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
น้ำมนต์ เหมือนมีคนเนี่ยมาตัดหญ้านะ
อืม
นะ เนี่ยเหมือนมีคนเนี่ยมาฟันหญ้านะพี่ตรงนี้นะโล่งขึ้นเยอะเลยนะ
มันน่าจะมี ใช่
ลุงกะเหรี่ยงแกมาตัดหรือเปล่า
เจอลุงกะเลียงอยู่ป่ะนั่นนั่นลุงกะเลียง
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ยลุงกะเลียงอยู่กับใครวะ
แกทำอะไรวะนะ
ไม่เอาเลย
พี่พี่ลุงกะเหรี่ยงแกอยู่นะ
นั่นอยู่กับใครไม่รู้นะ
เอออยู่กับใครไม่รู้นะ
ไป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  ลูกเขาปะวะ พี่เสือ
ไม่รู้ว่ะ
ลูกเขาหรือเปล่า
ยังผมยังไม่เข้าไปนะพี่พี่ผมจะดูจากระยะไกลกันนะ รู้ เหมือนมันไม่มี ไม่มีพิษไม่มีภัยเลยนะพี่พี่
ใช่ ถ้าลุงกะเลียงรู้จักก็น่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะ
เออ เป็นผู้หญิงนะ
เออ จับผมได้ด้วย
เอ้ยสาวอยู่เลยมั้งนะ ใช่ไหมน้ำมนต์ พี่พี่สาวสวยเลยนะ
ใช่
ลุงกะเหรี่ยงพาเด็กมา พี่พี่ลุงกะเหรี่ยงเขามี มีเมียด้วยเหรอครับพี่พี่ผมไม่รู้เลยนะ เขาพาเด็กสาวที่ไหนมาก็ไม่รู้นะ
ยังสาวอยู่นะเนี่ย
อืม
น่าจะอายุน้อยกว่าลุงกะเหรี่ยงเยอะนะ
น้อยดูดิดูผิวพรรณเรียงขาวโบ๊ะอยู่เลยนะ
อืม ใช่
ลุงกะเหรี่ยงมีแฟนนะ ผมเพิ่งเจอนะพี่ๆนะ
อ๋อ
ไม่นึกว่าลุงเขา จะมีแฟนด้วยนะ ก็ตั้งแต่ผมมาเนี่ยผมไม่เคยเจอเมียแกเลยนะครับ ก็อย่างที่บอก แม่สาวคนนั้นเนี่ยคือใครไม่รู้นะ
ใช่
ลุงก็เลี้ยงพามานะพี่พี่ ลุงก็เลี้ยงพามาหรือมาหาลุงก็เลี้ยงเองวะนะ น้ำมันน้ำมันน้ำมัน เขาจะไปไหนวะ พี่พี่เขาเข้าไปในห้องแล้วนะ เขาเข้าไปในห้องแล้วพี่พี่
ใช่เอ้ยปิดประตูด้วย
เฮ้ยปิดประตูด้วย เฮ้ย น้ำมันน้ำมัน พี่พี่เรามาแอบดูเขาเราผิดหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ไม่รู้
เขาจะทำอะไรกันหรือเปล่าไม่รู้นะพี่พี่นะ เขาปิดรู
อ๋อ
เขาปิด
ปิดประตูหมดเลย
พี่พี่ครับไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยจะทำอะไรนะ
ใช่เราก็ไม่แน่ใจ
โอเคเดี๋ยวเราให้ลุงเนี่ยเสร็จภารกิจก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปถามนะพี่ไม่รู้ ลุงแกจะทำอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมเนี่ยไปขัดจังหวะลุงแกอีกนะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวมันจะแบบดูไม่ดีเอานะพี่พี่
ได้ ได้ลงเขา
แล้วก็อีกอย่างผมแอบดูแบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวผมขอลงไปรอข้างล่างสัก ชั่วโมงนึงนะพี่ค่อยขึ้นมาใหม่นะ
ใช่ครับ
รอให้ลุงเขาออกมานั่งข้างนอกก่อนเขาเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นี่เอง
เสียงดังมาก
อืมน้ำมันไปกลับละโอเคพี่พี่ผมก็ รอกับน้ำมนต์มาชั่วโมงหนึ่งนะพี่พี่นะผมก็ลงไปรอด้านล่างนู่นเลยนะ น้ำมนต์ก็เดินขึ้นไป
กัดหมดแล้วร้อนลงเขา
รอจนยุงกัดแดงเต็มตัวไปเลยนะ
เขาเสร็จแล้วมั้ง ทำอะไรเสร็จแล้ว
น่าจะนั่นแหละพี่พี่เรื่องอย่างว่าแหละครับไม่อยากจะพูดนะผมคิดว่านะ เพราะว่า
ใช่
หญิงสาวไอ้หญิงกับชายอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะ ผมไม่ไม่อยากจะยุ่งนะครับเมื่อกี้ ก็เลยลงไปรอด้านล่างนู่นเลยเกือบชั่วโมงเลยนะ
อืม
แล้วก็ผมก็ขึ้นมาแล้ว ผมไม่กล้าเข้าไปเพราะว่ายังไม่รู้จักนะว่าแกพาใครมานะ
เขานอนหรือเปล่า
เขานอนหรือเปล่า น้ำมันจะเพิ่งเข้าไปเผื่อเขา ลง มึงเจอ
น้ำมันแล้วแหละ เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
เฮ้ยพี่พี่หญิงสาว หญิงสาวออกมาแล้วพี่พี่
เก็บอะไรมึงเจอ
พี่
เออวิชินเอาไปครับ
เฮ้ยเขาไปไหนวะ มึงโจ้เร็วอะไร
ไอ้
ไอ้เพื่อนเนาะ
ฮะ
ไทยก็
ไปเก็บเปอร์แล้ว
มึงกี่เกิดปะแหละ
เราได้เอาลูกที่มันคู
มึงโจ้เขาไปไหนนั่นน่ะ
ไทยได้เอาก็
พี่สาว พี่สาว อ้าว
น้ำมันน่าเออแหละมึงเจอ
เราพูดตรงนั้นเลย
เดินหนีเฉยเลยพี่พี่ เฮ้ย
เสียงเสียง
น่าตัวอย่างเลย
เสียงอะไรวะน้ำมนต์
น้ำมันน่ะ
ไม่รอดไปเลย
มึงกี่เกิดมึงเจอ
ไอ้เรื่องเขาเยอะด้วยละมั้งนะ
มึงโจ้ <coughs> พาใครมา
ไอ้เรื่องเขาเยอะด้วยละมั้ง
มึงนางเกิดแล้วไอ้เหี้ย
ฮะ
ไอ้เรื่องเขาเยอะด้วยละมั้ง
ลุงนี่เนื้อหอมเหมือนกันนะเนี่ย มีสาวมาหาด้วย
เฮ้ยเขามึงเจอเฮ้ย
น้ำมนต์ใคร
รู้นะ
เฮ้ย
ก็
เดี๋ยวหนีเข้าไปแล้วนะ เสื้อสีฟ้าด้วยนะ
เสื้อสีฟ้าเหรอ
เออ ไม่ใช่หญิงสาวมั้งน่ะโจรป่าเปล่า
เฮ้ยไม่แน่นะเว้ย
ตัวอะไรก็มาคั่วฉะนั้น
มึงโจ้คือใคร มึงโจ้รู้จักเปล่า
วันนี้มาติกูตีอะไรวะฉะนั้นก็
แล้วเมื่อกี้มึงโจ้พาใครมาเนี่ย
ไอ้เรื่องเขาเยอะด้วยละมั้ง
มาหาเองเหรอ
เออไอ้เรื่องเขาเยอะด้วยละมั้ง
พี่หญิงสาวเมื่อกี้เนี่ย มาหาลุงกะเหรี่ยงแกเองนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น spy หรือเปล่านะ
ไม่เล่นนางเกิดแล้วห้องอ่ะน้ำมันก็ไม่แม่อ่ะ เขาไม่เจอ
เซิร์ฟเลย
<laughs> พี่ลุงกะเหรี่ยง ไม่รู้นะว่าแกทำอะไรเขาหรือเปล่านะ
เดี๋ยวใครเนี่ยดูให้ชัดก่อนไป
น้ำมนต์อย่าไปอย่าไปอย่าไปใครไม่รู้อ่ะ
เยอะกูเซ่ เดี๋ยวเซ่นะ ขัดเทอะไรเซ่ เนอะ
เฮ้ย
ขาขาเหนือผ้ายาก่อน
มึงโจ้
เบื่อแล้ว
เจอป่ามัน
เข้ามาคนเดียวใช่ไหมผู้หญิงคนเมื่อกี้
ไอ้กี่เหลือเกินเนี่ย
ยี่เหลือแล้วมั้ง
พี่พี่หญิงสาวเมื่อกี้เนี่ยเขามา และเขาก็เข้าป่าไปแล้วนะ
แปลกๆนะ
แปลกจริงนะพี่พี่
ได้ยินเสียงเราปุ๊บแล้วเขาหนีเลยอะ
เออหนีพอพวกผมมาถึงกับน้ำมนต์เนี่ยเขาก็
เดินออกไปเลยอะ
เออเดินออกจากบ้านแล้วก็หนีไปเลยนะ
กาซะเหลือเกิน
เป็นไปได้ว่า
มีคนพามาหรือเปล่า
ลุง ลุงก็ยังแบบคิดในทางที่ดีนะวะเขาเขินอายหรือเปล่า
อะ
ลุงคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าผมคิดว่า อาจจะเป็นแบบพวก spy ก็ได้นะพี่พี่แบบ
เราตกใจเมื่อคืน
เข้ามาใช้แผนหลอกให้ลุงเนี่ยตายใจแล้วก็
ใช่แบบมีคนเออ
จะฮุบบ้านลุงอะเออ
แบบให้สาวพา
แต่ว่าเมื่อกี้น่ะมันเสียงอะไรไม่รู้นะพุ่งหญ้าแบบดิ้นอะ
สาว เมื่อกี้เห็นเหมือนมีคนด้วยนะน่ะ
ใช่หรอ
เออหนูเห็นเลยหนูนั่งดูอะใส่เสื้อสีฟ้าอะ
คนแก่ปะ พี่พี่เมื่อกี้ผมไม่เห็นตัวนะ มึงโจ้มึงโจ้รู้จักคือใคร ฮะ
เออ
นผู้ขั้วลูกลูกเปล่า
โอ้ยมาลีเด้เชลกันนะ
แล้วคนคือใครไม่รู้นะพี่ๆนะ
ใส่เสื้อสีฟ้า
เออ น้ำมนต์เห็นแวบๆนะ
เห็นอยู่อ่ะเมื่อกี้
แต่ผมอะผมไม่เห็นหรอกนะพี่ๆแต่ว่าผมได้ยินเสียงมันทำพุ่มหญ้าดิ้นอะ
โอ้โหควายลังเด็ดเราเข้าเดียว
ใช่เหรอ
เออต้องกูนะ
เมื่อกี้ลุงบอกว่าเฟี้ยงหินลงมาด้วยนะพี่ๆนะ มึงโจ้อย่าไปเชื่อใจใครง่ายนะ คนเมื่อกี้ก็ไม่รู้จักนะพาเข้าบ้านนะระวังไว้เถอะนะ
เขาว่าวุ้นมาเนี่ยนะลุง
อันนี้ผมเตือนไว้เฉยๆนะระวังด้วย
มันมีตัวเดียว
ระวังโดนหุบบ้านทั้งหลังนี้ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ ฮะ น้ำมนต์
คนนู้น
คนเหรอ
เออ
ลา
นี่เลย
เฮ้ย
มาดูนี่ดิ
เห็นปะ
แอบอยู่ในพุ่มหญ้าเนี่ย
พี่ๆครับ
น่าจะเนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงจริงๆนะ ทำพุ่มหญ้าตรงนั้นน่ะดิ้น น้ำมนต์
ไปไหนวะไม่รู้อะ
แล้วก็แม่สาว
เออเออ
ไปขัดไฟเต้นะช่วย
ลุงก็เรียกบอกอย่าเข้าไปลึกนะแต่เขายิงกับปืนนี่จบเลยนะ
มันคนเขาเจอ
ต้องระมัดระวังนะพี่ๆแล้วก็หญิงสาวคนเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
ผมเนี่ยไม่เชื่อใจเขานะแต่ว่าลุงกะเหลี่ยงแบบ เหมือนลุงกะเหลี่ยงจะหลงอะไรเขาหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ๆนะ
ไม่รู้
เออ
ชอบหรือเปล่า
ลุงโจ้
เรื่องไม่ทำมา
เออ
ใช่เมียลุงไหม
เออมีมากู
ไม่ใช่แล้วมึงโจ้พาเข้าบ้านได้ไง
ก็เกเกเลยเลย
พาเขาเข้าบ้านแบบนี้อันตรายนะผมบอกไว้ก่อนนะ
ไม่ยุ่งเกี่ยวเมื่อ
เขาบอกว่าไม่ใช่เมียแกนะพี่ๆนะแต่ว่า เขาเนี่ยก็พาเข้าบ้านนะครับแบบนี้เนี่ยมัน
นะไม่ได้พาเข้าตรงนี้ด้วยนะพาเข้าห้องด้วยนะ
<laughs> พาเข้าห้องนะพี่ๆผมไม่รู้ว่าแกได้ทำอะไรเขาหรือเปล่านะ น้ำมนต์ ไม่ต้องไปถามเขาเยอะหรอกเราก็รู้แหละว่าเขาทำอะไรแต่ว่า ก็บอกให้เขาระวังตัวเฉยๆนะพี่ๆระวังไว้บ้านจะโดนฮุบอะ นึกไอ้นะระวังไว้ดีนะผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้ายังเชื่อใจเขาง่ายแบบนี้ระวังไว้บ้านลุงจะโดนยึดเอา ผมเตือนสติลุงนะ ว่าลุงเนี่ยก็ยังมีลูกชายนะครับ
ใช่
นกายะนะพูโอได้ละให้ลูกชายดีกว่านะอย่าให้คนอื่นเลยเพราะเขาก็ไม่ใช่เมียลุงหรอกผมดูอะ
ที่อะไรกันกู
เอ็นเมอร์ได้อะนัมเมอร์เซียอะ
มาโอ้เลยพันใจมากูเลยคิดเท่าไหร่เสียมันมา
อ๋อผมรู้ว่า
เพราะ ยังไม่ขึ้นมานะ
แกบอกว่าแกเนี่ยไม่มีเมียแล้วนะพี่ๆนะเมียเขาก็
ทิ้งเขาไปแล้วมั้ง
เออทิ้งหรือเสียชีวิตก็ไม่รู้ผมไม่อยากถามเยอะหรอก
ใช่ ฟังไม่ค่อยออก
แต่คนเมื่อกี้ที่แน่ๆไม่ใช่เมียเขาแน่นอนนะ
ลุงเขาบอกว่ามาหาลุงเขาเอง
เออ พี่ๆผมยัง งงกับไอ้พุ่งหญ้าดินเมื่อกี้นี่เลยนะ
ใช่
ว่าคือใครนะ ลุงกะเหรี่ยงบอกว่าอย่าเข้าไปลึกมากนะอาจจะโดนปืนยิงเอาได้นะ ผมนี่ตกใจเลยนะครับ ว่าพวกโจรป่ามันมีปืนด้วยเหรอ
อะไรนะเจ๊
เดี๋ยวน้องเนี่ยข้าแล้วที่ไทยเชิงตัว
ลุงโจยังมีแรงถอนหญ้าอีกเหรอเมื่อกี้ออกแรงมาไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเลย
<laughs> ผมแซวเล่นผมแซวเล่น แต่ผมแค่เห็นเฉยๆว่าลุงเนี่ยพาเขาทำอะไรในห้องอ่ะ ผมไม่ได้เข้ามาดูหรอกผมก็เกรงใจลุงเหมือนกันผมก็นึกว่าลุงพาใครมา ผมเลยไม่ได้เข้ามารบกวนนะเมื่อกี้นะพี่ๆก็เห็นลุงแกเนี่ยพาใครมาผม
มึงจะ เมื่อเนี่ยอยู่
ก็ไม่รู้จักด้วยผมไม่อยากเข้ามารบกวน
那个呢，可 app 这些。
เสีย
<laughs> อย่าไปแซวเขาเยอะน้ำมนต์โอ้โห เขาเขา
ลุงเขาแอบเขินนะแอบยิ้ม
ลุงเขาก็เขินนะพี่ๆแต่ว่า
ใช่ พูดไม่ออกเลย
เอออีกอย่างเขาก็เหมือนหงุดหงิดด้วยนะถามเยอะ ผมก็ไม่อยากถามแกเยอะแล้วนะ เดี๋ยวแกโม
เออถามลุงเขาว่าว่ากินข้าวยังอ่ะ
แกโมโหนี่แกเอามีดไล่ฟันนี่จบเลยนะ
มันเจอน้องเมียวอ่ะ
กินข้าวยัง อิ่มอกอิ่มใจแล้วมั้งลุง ลุงก็เรียกอิ่มอกอิ่มใจแล้วพี่ๆไม่กินข้าวแล้วมั้ง ผมแซวเล่นนะ ผมก็รักลุงเหมือนกันนะ ไม่งั้นผมไม่ขึ้นมาหาลุงหรอก น้ำมันลบ
อืมอืม ต้อง
ผมแต่ผมนั่งเล่นกับลุงอีกสักพักนะพี่ๆนะ รอดูเมื่อกี้มันเสียงอะไรกันแน่นะ
ใช่เผื่อแบบถ้าเราลงไปแล้วมันลงมา
เออ
ทำร้ายลุงนี่
ใช่ถ้าสมมติผมลงไปแล้วมันลงมาทำร้ายลุงกะเหรี่ยงนี่คือ
ใช่ เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่เลยครับพี่
อ๋อแล้วข้าวแช่เดี๋ยวมันจะ
ๆเอางี้เอางี้เอางี้ นึกว่าโชว์มันไม่เชื่อ
โอ้ใช่ 你说了我我
นึกไม่เชื่อว่าอะไร
我
ฮะ
我
มามาให้ผม
我
พี่
这个也
กินเลยมึงโจ
这个汤ปล่อยซะโอ้
เออมึงโจลุงเขาใจดีนะพี่ๆนะ ตักน้ำมาให้กินด้วยนะ
นะโอ้แต่เขามึงเดียวนะ
ให้ลุงแกกินเลยพี่ๆผมไม่หิวน้ำแล้ว
ก็ เออเออมันขึ้นมาไม่ค่อยเห็น
มึงโจเอาไฟแช็กให้ผมทีดิ พี่ๆผมจะจุดไอ้ลูกนี้หนึ่งลูกนะครับ
เปิดไล่นะ
โยนเข้าไปในพุ่งหญ้าที่มี มันดิ้นเมื่อกี้นี้เลยนะ น้ำมัน ส่องให้พี่ที
ยังมันก็อ้วนแต่ยี่ทั้งจะปล่อยซะยะ
เนี่ยลุงก็เรียกให้กินน้ำ
โอ้
หนูไม่หิวแล้ว
กินเลยกินเลย
โอ้มันก็ยี่ช่วยโอ้นะโอ้
กินเลย
ภาษาภาษา
ขอบคุณนะครับลุงโอ้โหลุงเขาใจดีมากเลยนะ
เอามีว่า
ยังตักน้ำให้เรากินด้วย
อ่าแต่กูรู้มันก็เอามีว่าแต่
กินจะแล้วมึงเจ้า
มีที่ไหนไปต่อเอาเอาก็เอาก็
ลุงแกบอกว่าถ้าหิวข้าวก็ไปทำกินได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจน้ำมันนะ
你这么过啊？你当用过呢？不啦是我个。
ฮ่า เหมือนแม่ก็โอได้ชับพลา
ลุงแกบอกให้เรามาระวังตัวด้วยนะ
我在在那在，你什么？
ต้องจุดไล่ก่อนพี่ๆเพื่อความปลอดภัยนะ
ใช่ เนี่ยมันดังมาจากแถวต้นกล้วยแถวนู้นอะ
ใช่ไหมข้างบนเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
เห็นอยู่พุงยาดินเมื่อกี้
เออ ได้แรงด้วยนะ
ถ้าใครอยู่ตรงนั้นแล้วไม่วิ่งนะระวังตัวไว้นะ
ดังไหม
ดังไม่ดัง
พอจะไล่ไปได้ไหมนะ
น่าจะตกใจไหม พี่
ควัน
ควันขโมงเลยนะ
โมงเลย เสียงเบาแต่มันควันเยอะอะ ไม่เชื่อนะ
อืม
เหมือนแบบไฟไหม้อะดูดิ
เหมือนไฟไหม้จริง
เออ นายเปลือยมันน่าเกิด
ลุงแกเตรียมเชือกทำอะไรวะน้ำมนต์
ไม่รู้อะ เขามัดอะไรไม่รู้เขามัดมีด เขามัดมีด
อ๋อลุงแกทำมีดเหรอ
ด้ามจับอะ ด้ามจับอะ
มึงโจ้ มึงโจ้มีของนะอย่าไป ยุ่งอะไรกับผู้หญิงเยอะนะของเสื่อมหมดนะผมบอกไว้ก่อนนะ ระวังไว้ดีเถอะผมบอกไว้ อันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็มาเตือนลุงเฉยๆผมมาเจออะไรแบบเนี้ย
เออ
เพราะว่าลุงเป็นคนมีของไงถ้าทำอะไรแบบนี้แล้วมันแบบ ของอาจจะเสื่อมได้นะพี่ๆนะ
เดี๋ยวลุงเป็นอะไรขึ้นมาแล้วช่วยไม่ได้นะ
เออแกมีของนะพี่ๆแต่ว่าแกมาทำอะไรแบบเนี้ยของแกอาจจะเสื่อม หรือว่ามันหายไปก็ได้นะ ผมก็มาเตือนลุงแกนะพี่ๆนะไม่มีอะไรหรอก ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางลงไปแล้วนะพี่ๆนะ ก็ผมไม่มีอะไรละ มาเตือนลุงแกแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเรา มีมีอีกไหมพี่เสือไอ้ลุงนะ
ลูกนั้นหมดแล้ววันนั้นให้ลุงไปห้าลูกหมดแล้วผมไม่ได้ซื้อมาเลยนะพี่ๆนะ
ลุง
เหลือลูกสุดท้ายด้วยเดี๋ยววันหลังผมเอาขึ้นมาให้ลุงแกอีกนะ ให้ลุงแกป้องกันตัวนะ
น่าใช้ไปแล้วมั้ง
อืม ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่านะ
อ่า
มึงโจ้จะกลับก่อนนะ
เออไอ้ยาอยู่เฉย
เออมึงโจ้ระวังตัวด้วยอยู่คนเดียวอ่ะ ก็ระวังหญิงสาวคนเมื่อกี้ไว้อย่าเชื่อใจเขาเยอะนะ
ไม่เอากี่เลยนะนอกใจถ่ายไว้
ลุง สนิทกับเขาก็ได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอย่าไปเชื่อใจเขาเยอะ
ใช่อย่าลงเยอะ
เพราะว่าแบบเออเขาอาจจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับลุงนะ
ใช่
เดี๋ยวผมกลับแล้วขอบคุณครับลุง
ไปค่ะ
ต้อนรับผม ไปน้ำมนต์เดินทางกลับแล้ว โอเคพี่ๆเดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับแล้วนะเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะพี่ๆคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับไป